เขาเขาเมืองไปเขาป่า ตื่นเช้าขึ้นมาเข้าแต่ป่าแต่ดง บ่ได้เข้าเมืองนำเขาดอกเด้อ ชาวไร่ชาวนาอยู่นำหัวนำสวน บ่ได้เข้าเมืองบ่ได้นั่งรถหรูคือเขาดอกเด้อเข้าแต่ป่าแต่ไร่แต่นาเลี้ยงแต่งัวคนเลี้ยงงัว ยามนี้ยามนาแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดนาเนาะฝนบ่ตกเพิ่นบ่หว่านเนาะ เพิ่นท่าดำเอา กินอิ่มแหน่บ่แหน่ก็นอนแล้วนอนแล้วงัวข้อยนอนแล้ว มันอันงัวสิอ้วนมันสิแข็งแรงมันมันบ่ได้กินแต่หญ้าเด้อค่ะหญ้านี่ก็ถามว่ามีบ่มีหลายบ่ก็มีอยู่มันหัก ใหญ่บ่ทันเนาะเพราะว่าอันงัวมันบ่ได้ออกจากคอกมันก็เลยใหญ่บ่ทันมันต้องมีอาหารเสริมเด้อให้กินแต่แต่หญ้าแต่เฟืองแต่หยังจังซี้มันก็ มันก็บ่อ้วนบ่พีให้เนาะพี่น้อง มันก็ต้องมีอาหารเสริม อันนี้พอ มันก็ต้องมีอาหารเสริมให้เพิ่นกินแต่หญ้าโอ๊ยเบิดมื้อก็หาหญ้าบ่รู้จักพอเด้อพี่น้องมันก็ต้อง ใส่ตัวซอยเนาะ อยู่กับคอกน้ำก็อย่าให้ขาดเพิ่นนะ เพิ่นก็ต้องมีตัวซอย มีเอ่อ อะไรนะ
เอาสังกยาเมื่อเจ็บปวดดาว
นี่ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะ
ไปบ่ไหว
แต่ว่าเพิ่นบอกว่ากินแล้วมันเอามาผสมน้ำเพิ่นกินเนาะ
เมื่อหัวใจ
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อนี่เด้อแต่ว่าบอกบอก
เสียของ ชีวิต
บอกให้ฮู้ไว้เนาะ
เมื่อจิตเสียความห่วงย่านซ้ำตายละวันนั้น
ว่าเขาเลี้ยงงัวจั่งใด งัวควายกินได้เบิดละค่ะมาปลูก แล้วก็มีอ่า เนาะอาหารเสริม อาหารเสริมเพิ่นก็นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ ห้ำบ่แม่นแต่หมูเด้กินห้ำซุมื้อนี้ งัวเพิ่นก็กินห้ำเพิ่นนะ <laughs> แล้วก็อ่า อันนั้น กากน้ำตาลเพิ่นนะ กากน้ำตาลเอามาผสมน้ำใส่เฟืองเฟืองเฟืองก็กินดีแล้วพี่น้องแต่ว่า ให้กินแต่เฟืองซื่อมันก็บ่มีสารอาหารเนาะแล้วก็ต้องใส่อาหารเสริมให้เพิ่นไปนำ กากน้ำตาลจังซี้ ห้ำจังซี้ ห้อยโลดพี่น้องบ่ต้องเสียดายดอกคันงัวแข็งแรงโรคภัยเพิ่นก็บ่มาคือคนนี่ล่ะถ้าคนคนคือกันแข็งแรงโรคภัยก็บ่มาคนกินข้าวกินแต่ข้าวซื่อๆบ่มีกับมันก็บ่แข็งแรงเนาะ ส่ำนี้ล่ะ